ดูดิเนี่ยมันขาดไปตั้งเท่าไหร่เนี่ยโอ้ ขาดไปตั้งสองนิ้วแล้วนะ เนี่ย มันไม่เต็มจอเนี่ยทางด้านนี้มันเต็มพอดีแล้วเนี่ยทางด้านนี้เต็มพอดีเนี่ย ทางด้านกว้างนี่ก็ ใช้ได้
ว่างมันพอ
นะใช้ได้พอแต่ทางด้านด้านมุมเนี้ยมันขาดขาดไปตั้งสองนิ้วกว่านู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ แล้วมันจะหามุมตรงไหนใส่หมุนไปทางไหนอ่ะถ้าหมุนไปทางนี้อ่ะหมุนไปทางนี้ดิ
หักเลยเลย
หมุนไปทางนี้
พอไปเตือนฤาษีบอกพระเจ้าสั่ง
นี่ นู่น
ยิ่งขาดหนักก็
มาให้เขาหอกหัก
หมุนไปทางนี้ยิ่งขาดไปใหญ่เลยนู่น
อย่างนี้ไม่ได้
ขาดเป็นคืบเลยเนี่ย
ก็มองกันคนละ
ถ้าหมุนไปทางเนี้ยขาดเป็นคืบเลยแล้วมันจะได้องศาได้ยังไงแบบนี้
แต่เตือนเขาเขาก็บอกว่าพวกชาวบ้านเนี่ย
เออเนี่ย จะหาองศาตรงไหนอ่ะ
ไม่มีแม่
ในเมื่อฟิล์มมันไม่เต็ม เนี่ย ฟิล์มมันไม่เต็ม
แบบนี้ยาก
เอาลงมาให้มันเต็มเอาลงมาอีก
นะ ล่าสุดก็เรียบร้อย
เนี่ยพอดีแล้วเนี่ยครึ่งจอแต่ด้านนี้สิเอานะ
นะ อ๋อ
มันขาดไปตั้งสองนิ้วกว่า
นะครับ
จะหาตรงไหนองศาของมัน
ของประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
โอ้ยตาย